ก็วันหนึ่งนะถ้าขายได้ก็ขายอย่างธรรมดาก็เจ็ดแปดร้อยอะ
วันละเจ็ดแปดร้อยเลยเหรอครับ
วันหนึ่ง จ้ะถ้าออกจริงๆอ่ะ วันละพันสองพันอ่ะ
วันหนึ่งเราเก็บขายได้วันละพันสองพันก็มี
ใช่
อืมแล้วออกทุกวันไหมเราเราเก็บทุกวัน
ออกทุกวัน
โอ้รายได้ก็ถือว่า
แต่ว่า ก็พอได้อยู่ <laughs> พอได้กินอยู่
พอได้เนาะ สวัสดีครับพบกับช่องสวนเกษตรทั่วทีปวันนี้จะพาทุกท่านมารู้จักไผ่หวานหรือบางที่เขาก็เรียกไผ่เลี้ยงหวาน ซึ่งเป็นพืชที่น่าสนใจเพราะว่าสามารถออกผลผลิต และสามารถเก็บขายสร้างรายได้ตลอดทั้งปี เรามาดูกันนะครับว่าเขามีวิธีการปลูกอย่างไร ดูแลอย่างไร เราไปพบกับเจ้าของสวนเลยครับ สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อเรนูจำประคำจ้า อยู่พิกัดอยู่โคกเขาพัฒนา
อำเภอ
ตำบลโคกม่วงอำเภอประคำจังหวัดบุรีรัมย์จ้ะ
อันนี้ปลูกอะไรครับนี่
ปลูกไผ่สามฤดูจ้ะ
ไผ่นี้เรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือไผ่หวาน
จ้ะ
ส่วนใหญ่ไผ่พันธุ์นี้เขา เน้นบริโภคหน่อใช่ไหมครับ
จ้ะ
อันนี้ปลูกกี่ไร่ครับนี่
ปลูกประมาณไร่กว่า
อ๋อไร่กว่าๆแล้วพวกหน่อนี่ หน่อออกทั้งปีไหมครับ
ออกทั้งปีจ้ะ
อ๋อออกทั้งปี เริ่มแรกเลยที่เราคิดปลูกเนี่ย ทำไงถึงคิดปลูกไผ่หวานครับ
ก็เห็นเขาปลูกไร่ ข้างๆกันนะจ๊ะพอดี เขาเอาออกทิ้งหมดละทุกวันนี้ เขาก็ขายได้ราคาดี
อ๋อ
เพราะว่าตอนนี้มีอยู่ป่าเดียวนี่แหละ ที่ยังอนุรักษ์ไว้
แล้วมันปลูกยากไหมครับ
ปลูกไม่ยากจ้ะ
ไผ่หวาน ปลูกง่ายใช่ไหม
จ้ะปลูกง่ายไม่ต้องเพาะชำเลยเอากิ่งแหนงอ่ะ ที่เราไว้เอาไว้พันอ่ะ
กิ่งแหนง
ขุดไปปลูกเลยจ้ะ
กิ่งแหนงของเขาเองเหรอครับของของของต้นกอเขาเองเหรอครับ
จ้ะ จ้ะ
อ๋อ
กิ่งแหนงที่มันหน่อขึ้นมาแล้วก็ เราก็ขุดไปปลูกช่วงหน้าฝนนะจ๊ะ
ปลูกช่วงหน้าฝน
พวก การเตรียมแปลงนี่เราเตรียมยังไงครับ
เตรียมแปลงแล้วก็ จะปลูกให้มันห่างกว่าอีกนิดนึงเพราะว่าให้มันรับแสงแดด
ห่างประมาณกี่เมตรครับนี่
ประมาณ ในสามคูณสี่ก็ได้จ้ะ
สามขนาดสามคูณสี่
จ้ะแต่
เราไม่ต้องยกล่องอะไรเนาะก็
ไม่ต้องยกจ้ะ
ทำเป็นแปลงธรรมดาเนาะ
จ้ะแต่อันนี้มันถี่คือว่า เราอยากได้หลาย
<laughs>
<laughs> อยากได้หน่อหลายก็เลยปลูกที
อันนี้พื้นที่กี่ไร่ครับนี่
พื้นที่หนึ่งไร่สองงาน
หนึ่งไร่สองงาน พวกพันธุ์นี่เริ่มแรกเลยเราหามาจากไหนครับพันธุ์
พันธุ์ที่เขาปลูกก็ดั้งเดิมแหละแต่ว่า แถวบ้านนี่แหละจ้ะเขาซื้อมาเขาปลูกหลายปีแล้ว
แถวบ้านโคกเขาเรานี่เนาะ
จ้ะพอดีเขาทำไม่ได้ก็เลยเขาก็โละทิ้งออก เลยไปซื้อพันธุ์เข้ามาปลูก
เริ่มจากปลูกเลยเนี่ย มันต้องใช้เวลา นานไหมครับมันถึงจะได้หน่อ
ประมาณหกเดือนจ้ะ
ประมาณหกเดือนได้หน่อเลยครับ
จ้ะได้หน่อขึ้นเรื่อยๆหกเดือนเจ็ดเดือน
ถือว่าเร็วได้เลยเนาะ ถือว่าเร็วมากเลย
ถ้าได้น้ำตลอด
ครับ แล้วเริ่มปลูกเลยเราดูแลยังไงครับเราให้น้ำให้ปุ๋ยบ่อยไหม
ก็ปุ๋ยขี้วัวขี้ควายจะใส่ลงหลุมเลย
อ๋อใส่ปุ๋ยคอกเราเนี่ย
แล้วก็ให้น้ำตลอด
พวก พวกปุ๋ยสูตรอะไรใช้ไหม
ปุ๋ยสูตรเนี่ยก็เอาไว้เริ่มแต่งทีหลัง
<laughs> อ๋อตอนตอนมันเริ่มแตกกอใช่ไหมอ่า
จ้ะ พอมันเริ่มเริ่มหน่อเริ่มอะไรอ่ะ นี่ก็เพิ่งใส่เพิ่งใส่น้ำได้ เดือนหนึ่ง
อันนี้เราให้น้ำบ่อยไหมครับ
ก็พื้นที่หนึ่งไร่ก็ได้ใส่น้ำประมาณวันหนึ่งก็สี่ชั่วโมงจ้ะ
ให้ทุกวัน
จ้ะให้ทุกวัน เพิ่งให้น้ำช่วงแรกๆกันไม่ได้ให้เพราะว่า ยังไม่ได้ติดสปริงเกอร์
อ๋ออันนี้อันนี้เราใช้น้ำระบบสปริงเกอร์ใช่ไหม
จ้ะ
ครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูครับ
หนึ่งละ
อ่านี่ครับอาจจะมืดหน่อยเนาะไออย่าง อย่างกอเนี้ยนะครับเราเรา อันนี้หลายปีเองครับนี่
ปลูกประมาณสี่ห้าปีแล้วมั้ง
อ๋อตัวนี้สี่ห้าปีแล้ว มันจะแตกหน่อเรื่อยๆใช่ไหมครับ
จะแต่งเรื่อยๆเราก็แต่งแต่งออกต้นที่ไม่งามแล้วก็แต่งออก
อ๋อพวกพวกกิ่งอะไรเราตัดออกไหม
จ้ะตัดกิ่งตัดกิ่งแล้วก็แต่งแต่งต้น
อ่าแล้ว แล้วต้นมันเนี่ยเรา เราเหลือไว้กี่ต้นครับ
ประมาณสามสี่ลำก็ได้จ้ะเพราะว่าอันนี้ก็ยังเพิ่งไม่ได้ทันได้แต่งเลย
อืม
สามสี่ลำห้าลำนี่ถ้ามันถ้ามันห่างนะ
ทีเนี้ยหน่อนี่มันมันออกเรื่อยๆไหมครับ
ออกเรื่อยๆจ้ะ
แล้วแล้วช่วง ฤดูไหนที่มันมันออกบ่อย
ช่วงฤดูหน้าฝน
หน้าฝนออกเยอะ
จ้ะออกเยอะ
อ๋อ แต่แต่แต่หน้าอื่นแล้วก็เน้นพวกให้น้ำให้อะไรมันก็ออก
แต่ ให้น้ำแล้วก็ราคาก็ดีด้วย
อืมเพราะว่าไผ่ไม่ค่อยมีหน้าแล้ง
ช่วงแรงๆอ่ะ จ้ะ จ้ะ
อ๋อครับ
เพราะว่าเขาจะออก ทุกฤดูเลย
อ๋อ
หนาวก็ออกแต่เขาออกไม่น้อยไม่เยอะเขาออกน้อย
ไอ้แล้วหน่อประมาณไหนครับที่เราเก็บขายได้อ๋อหน่อ
สามสิบเซน
อันนี้คือหน่อ สวยแล้วใช่ไหมนี่
ก็
ก็กำลังขายได้
ยังไม่สวยเท่าไหร่ก็แต่ขายได้อยู่จ้ะ
อ๋อ อย่างก้อนนึงมันออก มันออกเยอะไหมครับ
ออกเยอะจ้ะ
ออกเยอะอยู่เนาะ
จ้ะบางทีก็
เนี่ยครับ
เป็นซิปก็มีอะไรเงี้ย
อืม
นี่มันเพิ่งจะใส่น้ำเนาะก็เลย ยังไม่ค่อยหน่อเท่าไรจ้ะ
อ๋อ
อีกสักพักเดี๋ยวมันก็หน่อ
แล้วหน่อหน่อไม้หวานเนี่ย ตลาดตอนนี้มันกว้างไหม
ก็ตอนนี้อยู่ที่ดอนแขวนมีอยู่พันเดียวอันเนี้ย
อ๋อมีมีที่เดียวด้วยเหรอ
จะมีที่เดียวเพราะว่า
อืม
มันมีอยู่แปลงเดียวที่ที่ส่งเขาอะ
ที่ส่งตลาดดอนแขวน
จ้ะ นอกนั้นเป็นแต่กิมซุงอะ
อืมครับ
ก็จะราคาดีกว่ากิมซุงหน่อยหนึ่ง
อ่าช่วงนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ก็
ราคาหน้าสวนเท่าไหร่
หน้าสวนสิบเจ็ดบาทจ้ะ
โลละสิบเจ็ดบาท
จ้ะ แต่ช่วงแรงๆจริงก็ สิบห้าสามสิบ ช่วงช่วงที่ผ่านมาน่ะเดือนที่แล้ว
อืม แล้วช่วงนี้ถือว่าราคาดีไหม
ก็ถือว่าดีอยู่
ไอ <laughs> ช่วงนี้สิบเจ็ดบาท
จ้ะ
อ๋อ
สิบเจ็ดบาทสิบหกบาทแล้วแต่บางวัน
อ๋อครับ อันนี้เราเดินระบบน้ำ เอ่อเองใช่ไหม
จ้ะ
เราเรา ระบบน้ำเราเดินเองหมดเลยใช่ไหมครับ
จ้ะเดินเอง
เนี่ยครับเป็นระบบน้ำเดิน เดินท่อทั่วทั้งแปลงเลยเนาะ
จ้ะ
เดินท่อทั่วทั้งแปลงแล้วก็ใช้ระบบหัวสปริงเกอร์ อันนี้เรานะเราใช้น้ำอะไรครับน้ำปั๊มเหรอ
บาดาลปั๊มบาดาล
อ๋อใช้น้ำปั๊มบาดาล
จ้ะ
อ๋อ เขาต้องการน้ำเยอะไหมครับ
ก็สมควรอยู่ <laughs> เขาหามันชุ่มฉ่ำอ่ะ
<laughs> อ่าครับ
เขาหนอตลอดปีแล้วจ้ะ
แล้วนอก นอกจากขายหน่อเราขายพันธุ์ด้วยไหม
ก็ถ้ามีคนมาสั่งก็
อ๋ออันนี้เราทำขายด้วยเหรอ
ทำได้ แต่ว่ามันช่วงนี้ไม่ค่อยมีใครสั่งไง
อ๋อ เนี่ย พวกโรคและแมลงเขามีไหมครับ
เขาก็มีเหมือนกันเพี้ย
เนี่ยเรา
เพี้ยอะไรวะเพี้ยไอ้ตัวดำๆอ่ะเพี้ยตัวดูดน่ะ มันจะดูดน้ำเลี้ยงตามต้นเนี่ยช่วงแรงๆอ่ะ
อืม เราจัดการยังไง
ก็ ใช้ยายาฉีดพวกไอ้ ปุ๋ยหมักอ่ะชีวภาพน่ะ
อ่าครับ
ฉีด
คือหน่อหน่อไม้หวานเนี่ยเขาเน้นบริโภคหน่อเนาะ
จ้ะ
อ่าพวกลำมันก็
ลำก็ขายได้
ก็ก็ขายได้เหมือนกัน
จ้ะ
อืมลำมันก็ดูดูมันก็แข็งเหมือนกันนะ
ลำมัน มันแก่นดีจ้ะ
อืมนูดแน่น
ได้
ลำก็แน่นเลยครับเนี่ย
ก็ได้ขาย
อืม
สตั๊ดก็ได้ขายทุกปีเลย
<laughs> ขายยังไงครับลำ
ลำหนึ่งถ้าถ้าว่าเขาตัดไปขายเขาก็ลำละสี่บาท ลำหนึ่งอ่ะ
ไปถึงต้นหนึ่งเหรอ
จ้ะต้นหนึ่งแล้วแต่ขนาดความสูง
ต้นละสี่สิบ
สี่บาท ขนาดสี่เมตรอะไรเงี้ย ที่เขาตัดทอนแล้วนะ
ครับ
นี่สี่เมตรระยะสี่เมตรเนี่ยลำละสี่บาท
ลำละสี่บาท
จ้ะ
ถ้าเป็นต้นต้นละ ต้นที่สวยหน่อยก็สี่สิบบาท
ก็รวม
รวม ครับ แล้วปีหนึ่งปีหนึ่งนี่ ได้ผลผลิตเยอะไหมครับปีหนึ่ง
ก็วันหนึ่งนะถ้าขายได้ก็ เอาเป็นวันนะ
ครับ
ถ้าถ้าแบบขายอย่างธรรมดาก็เจ็ดแปดร้อยอะ
วันละเจ็ดแปดร้อย
วันหนึ่ง จ้ะแต่ถ้าออกจริงๆอ่ะ
ต่อวันเลยเหรอครับ
วันละพันสองพันอ่ะ
ออกแล้ววัดออก
ออกออกทั้งหมดเนี่ย
ออก วันหนึ่งเราเก็บขายได้วันละพันสองพันก็มี
ใช่
อืมแล้วออกทุกวันไหมเราเราเก็บทุกวัน
ออกทุกวัน
โอ้รายได้ก็ถือว่า
แต่ว่า ก็พอได้อยู่ <laughs> พอได้กินอยู่
พอได้เนาะเออ
<laughs> พอได้ใช้ก็นี่แหละ
เอออ๋อ
เพียงแต่ว่าเรา ให้น้ำเขาช้าไปหน่อย
อืม
ก็เลยเพิ่งเพิ่งหนอ
ครับ เออ
แต่ช่วง หน้าฝนนี่ วันหนึ่งวันละร้อยกว่าโลน่ะ
เออเออ ถ้า คนสนใจที่จะปลูกเนี่ย สอบถามได้ไหมครับมีมีมีเบอร์ไหมครับ
ได้
มีเบอร์เบอร์เบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดหกสามแปดแปดห้าสองหนึ่งแปดจ้ะ
อืมคุณ
เมนูจันทคำจ้ะ
เรนูจำปาคำ
ค่ะ
อ่าครับถ้าใครสนใจก็ โทรถามได้แต่แต่ดูแล้ว มันก็ไม่น่าดูแลอะไรมากเนอะผมว่าใช่ไหม
ก็ให้ไปน้ำกับปุ๋ยก็โอเคแล้ว
น้ำกับปุ๋ยก็ สามารถที่จะให้ผลผลิตได้ตลอด
จ้ะ
ทั้งปีเลย อืม
ก็พอได้อยู่ได้กินก็ก็นี่แหละแต่งไปเรื่อยๆทำแหนงเรื่อยๆ
อ่า ถือว่าเป็นรายได้ที่น่าพอใจ
ก็
ถือว่าคุ้ม
แล้วคุ้มอยู่
<laughs> เออ เออ